เวลา สิบสี่ นาฬิกาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จออกณตำหนักอรุณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เขตพระนคร ทรงเป็นประธานการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งมีระเบียบวาระเช่น รายงานงบรายรับรายจ่าย เงินศาสนสมบัติกลาง และฐานะการเงินศาสนสมบัติวัด รายงานการขออนุญาตตั้งวัด และการเข้าร่วมโครงการนำร่องเพื่อจัดทำแผนที่ศาสนสถาน องค์การพันธมิตรหลากอารยธรรมแห่งสหประชาชาติ เวลา สิบหก นาฬิกาทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารฝ่ายบรรพชิต มูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นองค์กรสาธารณกุศล ซึ่งพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวร ชินวรสิริวัฒน์ สมเด็จพระสังฆราชเจ้าทรงก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เพื่อจัดบำรุงและอุดหนุนการศึกษาพระปริยัติธรรม ตลอดจนส่งเสริมเผยแผ่พระพุทธศาสนา เป็นการสืบสานพระปณิธานของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ที่ทรงบุกเบิกก่อตั้งมหามกุฏราชวิทยาลัย เพื่อประโยชน์ในการจัดการศึกษาและเผยแผ่พระพุทธธรรม ตามพระบรมราโชบายของพระมหากษัตริย์ ในพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์